แม่บุญปลื้ม ฉันรู้ว่าตอนนี้ในหัวใจของแม่บุญปลื้ม แอบมีไอ้เที่ยงอยู่ แต่ในหัวใจของฉัน มีแม่บุญปลื้มเพียงคนเดียว ฉันไม่รู้ว่าแม่บุญปลื้ม มองไอ้เที่ยงเยี่ยงไร แต่ฉันจะมองแม่บุญปลื้มเพียงคนเดียวเท่านั้น และไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน มันจะยังคงอยู่อย่างนั้น ตลอดไป ฉันรักแม่บุญปลื้มมาก ดังนั้น แม่บุญปลื้มก็ควรจะรักฉันเช่นกัน
ทำไมเจ้าหน้าที่ในห้องนี้ มันจะหน้าตาดีกว่านี้สักหน่อยก็ไม่ได้
นี่ หน้าที่ของท่านอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ในกระจกนั่น เฮ้ย คนเห็นท่านนะ เวลาออกไปข้างนอก ช่วยอย่าทำตัวเรียกร้องความสนใจ
ข้าเคยเห็นรอยเขี้ยวของเมคินมาก่อน วิธีการกัดของมันเนี่ย มีศิลปะมากกว่านี้ นี่ไม่ใช่วิธีการดูดเลือดของมัน นี่ ดูจะโหดร้ายมากกว่ามันนัก
แล้วท่านพอจะรู้ไหม ว่าเป็นใคร
ได้ แต่ข้า คงต้องยอมทำเรื่องที่ขยักขยงมากเข้าไปอีก
อย่าสำอางไปเลย รีบทำเถอะ
ซ่อนนักนะ ไอ้เที่ยง กลิ่นเหม็นเน่าของไอ้เสือเวท มุดหัวอยู่ไหน ออกมา
นี่ดีนะ ได้ศพช่วยอำพรางสายตาไอ้เมคินเอาไว้ ไม่งั้นเราก็ คันเละแน่
ได้เรื่องไหม
ได้สิ แต่ตอนเนี้ยเราสองคนรีบเพ่นกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะย้อนกลับมาอีกไป
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป